ค่ะ ให้อาจารย์พูดถึงตัวพรบฉบับใหม่นี้หน่อยนะคะว่ามี
ค่ะ
ผลต่อเด็กหรือว่าสิ่งที่เด็กเยาวชนสมัยใหม่จะได้รับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะคะ พรบฉบับนี้เพราะจะช่วยเหมือนกับช่วยป้องกันเด็กไม่ให้ก้าวไปสู่การติด ซึ่งถ้าหากว่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเลิกยากนะคะ ติดบุหรี่เนี่ยเลิกยากมากเลย แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเวลานี้เด็กอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เนี่ยนะ ติดบุหรี่แล้วนะ ติดแล้วนะ หนึ่งจุดหก ล้านคน น่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นพรบของความที่ว่าเอื้อเฟื้อเอาใจใส่นะคะ แล้วก็ช่วยกันดูแลเด็กไทยของเรา ซึ่งจำนวนมีน้อยลง แล้วเราต้องการให้พัฒนาเด็กของเราเนี่ยมีศักยภาพดี มีสุขภาพดีนะคะ ร่างกายแข็งแรง สมองปลอดโปร่ง คราวนี้วิธีการที่เด็กจะเข้าถึงบุหรี่ได้เนี่ยนะคะ ก็มีหลายๆทาง ซึ่งพรบเนี่ยได้เอื้อไว้แล้วที่ว่าจะช่วยป้องกันนะคะ ก็ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเด็กเนี่ยสนใจพวกโซเชียลมีเดียเยอะ เราก็ขอร้องว่าอย่าให้เข้าไปในโซเชียลมีเดียนะคะ อันที่สองก็คือว่าเรื่องของอายุนะคะ ของที่พรบเดิมเนี่ยได้ให้เอาไว้จนถึง สิบแปด ปีเนี่ย แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ยี่สิบ ปีลงไปเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องการความคุ้มครองป้องกันทั้งนั้นเลย เพราะนั้นเราก็ขอขยายอายุมาหน่อยเดียว ให้จนถึง ยี่สิบ ปีนะคะ และอีกประการหนึ่งก็คือว่าเด็กๆเนี่ยมักจะไปขอแบ่งบุหรี่เป็นซองเล็กๆ ใช่ไหมคะ ซื้อทั้งซองมันแพง ก็อันนี้ไม่เหมาะสม เพราะถ้าถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บก็เท่ากับสนับสนุนให้ให้เด็กนะเข้าไปเสพง่ายขึ้นนะคะ แล้วอีกประการคือเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าอะไร ซึ่งตอนนี้กำลังบูมมากเป็นแฟชั่นอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับขนมหวานไปล่อเด็กอะ ให้เด็กกินน่ะ เพราะนั้นเด็กก็จะติด ก็ติดต่อไปมันก็จะสูบมากขึ้นมากขึ้น ว่าความต้องการบุหรี่เนี่ยวันนี้แค่นี้ พรุ่งนี้ไม่อย่างนี้ มะรืนนี้ไม่อย่างนี้ ปีหน้าจะมากกว่านี้ แล้วมันเหมือนกับเอาควันนี้เข้าไปลมในร่างกายนะคะ สมองก็มีผล หัวใจก็มีผล ตับไตอวัยวะทั้งหมดเลย แล้วถ้าสูบไปนานๆก็ก่อให้เกิดมะเร็ง แล้วก็ก่อให้เกิดมะเร็งของผู้ใกล้เคียงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะที่ที่สำคัญสำคัญเนี่ยได้ได้กล่าวไว้แล้ว อีกประการหนึ่งคือเรื่องของพริตตี้ เวลานี้ก็เป็นแฟชั่น โชว์รถยนต์โชว์อะไรก็ต้องมีพริตตี้ นี่ถ้าเอาพริตตี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับบุหรี่ เด็กวัยรุ่นนะคะ ก็เห็นว่าเอ๊ะสวยงามดี แล้วก็ไปตามเหมือนกับครั้งหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เอาหนังฮอลลีวูด นะคะทำให้ว่าพระเอกรูปหล่อจะต้องสูบบุหรี่ต้องกินเหล้าอ้าวเราก็ตามฮอลลีวูดไปสมัยก่อนก็ติดกันงอมแงมเวลานี้เราพ้นแล้ว แต่เรากำลังจะมาติดกับของเรื่องเรื่องเหล่านี้อีกเรื่องพริตตี้เรื่องอะไรเนี่ยนะคะโดยสรุปแล้วเป็นพรบที่ช่วยป้องกันเด็กช่วยคุ้มครองเด็กนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยนะสมมติว่าสิบคนนะคะถ้าติดแล้วเนี่ยนะคะ เจ็ดคนเลิกไม่ได้เลย นะคะสมมติร้อยคนเนี่ยติดเจ็ดสิบคน เลิกไม่เลิกไม่ได้นะแล้วอนาคตเขาจะเป็นยังไงเพราะว่าในฐานะที่เป็นอาจารย์เป็นหมอเองนะคะแม้ว่าเป็นหมอเด็กก็จริงแต่หมออาจารย์ได้เห็นนะพ่อสูบบุหรี่มากเนี่ยนะลูกก็เป็นเรื้อรังอยู่นะไม่รู้จักหายคือไม่ใช่พ่อป่วยคนเดียวลูกยิ่งป่วยใหญ่ภรรยาก็เป็นมะเร็งของปอด ภรรยาก็เป็นมะเร็งของ เอ่อปากมดลูกตัวเองก็ทรมาน อาจารย์เคยเห็นคนที่ป่วยหนักๆแล้วทรมานทรมานคือถ้าติดบุหรี่เนี่ยอายุจะสั้นกว่าคนปกติสิบสองปีแล้วสองปีสุดท้ายจะทรมานมากนะคะแล้วเขาก็ไม่สบายใจเขาไม่จะเลิกยังไงนะคะเพราะว่าระดับไอ้นิโคตินระดับสารต่างๆที่มันเข้าไปอยู่น่ะมันก็กระตุ้นสมองให้เขาอยากเราก็สงสารสงสารเขาอยากจะช่วยเพราะนั้นแทนที่ว่าจะให้ไปได้รับผลนี้แล้วก็ติดตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็พยายามป้องกัน เพราะอันที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนของขวัญที่ให้กับเด็ก เราอยากให้เด็กของเราแข็งแรงได้อากาศที่บริสุทธิ์ได้สิ่งที่ดีๆให้เด็กมีความสุขแต่ถ้าเด็กไปติดอย่างนี้แล้วตั้งแต่วัย วัยรุ่นเนี่ยนะคะวัยรุ่นจะติดมากเลยค่ะ หนึ่งจุดหก ล้านคนเนี่ยเวลานี้นะคะ ซึ่ง เลิกยากเหลือเกิน นะอย่างที่บอกว่าร้อยหนึ่งเนี่ยเจ็ดสิบคนเลิกไม่ได้ อีกสามสิบคนนี่ก็ เลิกเลิกได้ก็อีกตั้งยี่สิบปีนะ โอ้โหชีวิตเขาแย่มากเลยแล้วก็เจ็บป่วยพ่อแม่ก็ทรมานแล้วก็ครอบครัวประเทศชาติอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็ขอให้ช่วยกันคิดนะคะว่าเราทำให้กับเด็กๆค่ะอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะแล้วสิ่งที่อาจารย์คาดหวังจากการแถลงข่าวครั้งนี้อะค่ะว่าจะส่งผลต่อพรบผลักดันให้พรบผ่านนะคะ
ค่ะ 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 อันนี้เป็นแบบการรวมกลุ่มของผู้อาวุโส นะคะซึ่งเราก็อายุมากกันแล้วอาจารย์พูดเมื่อกี้บอกว่าบนเวทีเนี่ยบวกกันแล้วเนี่ยได้ อายุเป็นพัน <laughs> อาจารย์เจ็ดสิบห้าอาวุโสกับอาจารย์ก็มีอายุน้อยกว่าฉันแล้วอาจารย์ก็นั่งแล้วก็นั่งนั่งบวกลบคูณหารอายุพระอาจารย์รู้จักท่านเยอะในนี้บวกไปบวกมาก็เป็นหมื่นแล้ว เพราะว่านี่เราเป็นห่วงอนาคตนะเป็นห่วงอนาคตลูกหลานเราเป็นห่วงอนาคตประเทศชาติ นะคะเพราะเราต้องการให้ประชากรเนี่ย อีกสี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆที่ยังคลานอยู่เนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องทำงาน คล้ายๆกับพวกหนูแล้วเพราะนั้นเด็กทุกคนเนี่ยคืออนาคตของประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ความแข็งแรงความเข้มแข็งของประเทศดูอย่างลีกวนยูที่เขาทำไว้ถึงห้าสิบปีนะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้เราต้องมองเป็นสู่อนาคต นะคะนี่การว่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายขอให้ช่วยเด็ก ในฐานะเป็นกุมารแพทย์หมอเด็กเนาะอืมอาจารย์ก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย ช่วยกันคิดไตร่ตรองดูว่าเอ๊ะจะทำยังไง ที่จะช่วยกันนะคะค่ะอันนี้ก็ขอฝากไว้ <laughs>